สวัสดีจ้าทุกคน มาถึงก็ประเดิมด้วยเห็ดไข่จ้ะ เห็ดไข่ฝรั่ง ดอกเขียวๆ นี่ฝีมือตัวทากกินไปหน่อยละ ประเดิมดอกแรกด้วย เห็ดไข่พรุนๆ มันจะหลบอยู่ใต้หญ้ามอสนี่แหละ โชคดีมากนะวันนี้ฝนไม่ตก ก็เลยเข้าป่า นี่ขายังแข็งอยู่ ขาขาวๆ แต่ก็มาไม่ทันตัวทากดูดิ ดอกใหญ่สองดอกจ้ะ ช่วงนี้ก็จะมีเห็ดไข่เนี่ยแหละที่ออกก่อนใคร นู่นข้างหน้าอีกดอกหนึ่ง มาเร็วหน่อยเห็ดไข่ เป็นเห็ดที่อร่อยอยู่นะ ขาเป็นสนิม แบบนี้กินได้จ้ะ สามดอก มันต้องมีอีกละแถวเนี้ยนี่ไงนี่ไง ต้องตาดีๆหน่อย เห็นไหมเนี่ย โอ้ตัวทาก ต้องมองดูดีๆ ดอกเขียวๆหญ้าเขียวๆ มันอำพรางตัวอยู่ อันนี้ด้วยตรงนี้สองดอก เก็บเห็ดช่วงนี้มันก็จะดอกพรุนๆหน่อย จ้ะอีกสองดอก ตรงนี้สามดอกเลย เห็ดไข่เป็นเห็ดที่ค่อนข้างหอม ยิ่งเอาไปย่างนะ ยิ่งหอม อุ้ย ตัวทาก โอ้โห ดอกนี้คงต้องปล่อยไปดูดิ ทั้งตัวทากทั้งนอน ดูดิ อันนี้ให้เจ้าถิ่นกินไปแล้วกัน พูนหมดละ วันนี้ลมค่อนข้างจะแรง แต่ไม่มีฝน โชคดีมาก ได้เข้าป่า กะว่าจะมาดูเห็ดน้ำหมากด้วยนะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดกอ แต่ยังไม่ยังไม่เห็นอ่ะ พอดีเพิ่งมาถึง มาถึงก็ประเดิมนี่แหละ เห็ดไข่ ดอกนี้พุนหมดละ ปล่อยไป โอ้ย ขายังแข็งอยู่ ขาขาว นั่นไง อีกดอกหนึ่ง ไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ ไหว เจอตัวทากจะเอ ตกใจทุกที นี่จ้ะ ตัวทากก็เหลือให้เรากินครึ่งหนึ่ง โอ้โห ดงเห็ดไข่เลยจ้ะ หลายดอกเลยอะ นี่ เกือบเหยียบแล้ว เอาดอกที่มันกินได้แล้วกัน ดิ ตรงนี้ ได้ไหม โอ้โห หนอนกินจ้ะ อันนี้ก็ไม่รอด สงสัยจะได้กินดอกเดียว นี่ไง ดอกนี้ยังได้อยู่ อันนี้ก็จะมีความเป็นสีเขียวม่วงๆ อันนี้อ่ะ อันนี้โอเคได้อยู่ อันนี้ไม่น่าจะรอด เฮ้ย ดอกเล็ก โอเค ดอกเล็กได้อยู่ มีตรงนี้อีก นี่ ตัวทากำลังกินเลย แย่งตัวทากิน ไป บ้านเรานี่เห็ดไข่กิโลละร้อยห้าสิบเลยนะ ยิ่งช่วงนี้บ้านเราหน้าฝนด้วย เห็ดก็ออกเร็วเห็นคนไทย ทำคลิปเก็บเห็ดพวกเห็ดระโงกออกเยอะมาก เห็ดระโงกเห็ดกอแดง ช่วงนี้บ้านเรา กำลังออกเยอะเลย อย่างว่าปีนี้หน้าฝนบ้านเรามาเร็วเนาะ อ่านั่นเองนั่นเอง โอ้โห เดี๋ยว เอาตัวเท้าออกก่อน อันนี้ก็ได้อยู่จ้ะ ก็จะมีความเป็นสีเขียวออกม่วงๆก็ตระกูลเดียวกันจ้ะ เห็ดไข่ฝรั่ง โอ้ยดอกนี้ตุ่มๆขาแข็งมาก โอเค มีอีกไหม นั่นไง ตรงนี้ด้วยนี่ได้ไหม ดอกเล็กๆ วิ่งข้างหน้าอีก โอ้ดูดิ อืมว่าแล้วจับโดนอะไรนิ่มๆอืม ได้อยู่จ้ะ ข้างหน้าอีก ดูดิตุท่ากินแต่แบบ เหลือกินหมวกไปหมดเลย โอเคได้อยู่ มันก็จะอยู่ละแวกเดียวกันนี่แหละ หันมาตรงนี้จ้ะอีกหนึ่งดอก วันนี้อากาศดีอยู่นะอุณหภูมิก็สิบเจ็ดองศา ช่วงนี้อุณหภูมิก็อยู่ประมาณนี้แหละสิบเจ็ด สิบแปด อากาศดีอยู่ แต่ว่าลมแรงไปหน่อยวันนี้ ติดริมถนนเลยตรงนี้ มีตัวทากไหมอืม ขาขาวอวบจ้ะ แต่ดอกนี่เหลือเท่านี้ เอาไปอ้าวนี่อีกดอกหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกัน ดูสภาพเห็ดวันนี้ก็นะ มาเก็บเห็ดช่วงบ่ายๆเนาะบ่ายสามโมง ก็ไม่ทันตัวทาก ตัวทากมันก็ออกหากินแต่เช้าเลย ได้ตรงนี้อีกดอกนึง นี่ดอกนี้สวย แน่นเลย ดูดิ อุ้ยตรงนี้อีก วันนี้เราก็หากินตรงริมทางนี่แหละ โอ้ยดอกนี้ สวยงามขาขาว เนื้อแน่น ดอกตูม นี่ อุ้ย ตัวทาก อืม แย่งตัวทากกิน ไหนๆก็เดินมาตรงนี้ละ ไปสำรวจเห็ดมันปูดีกว่า โซนนี้จะมีเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดหนังไก่ สรุปแล้วเห็ดมันปูยังไม่มาค่ะ เมื่อกี้ได้ลองคุยๆ พวกต้นหญ้ามันจะอยู่ใต้ต้นหญ้านะ มันยังไม่ออก เดือนหน้าแหละ ค่อยมารุ้นกันเดือนหน้า เห็ดมันปู เข้าป่าที่ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายเป็นการรีแลกซ์นะ สดชื่นนี่ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม รอบที่แล้วจับย่างทำแจ่ว แจ่วเห็ดไปแล้ว รอบนี้เดี๋ยวต้องกลับไปคิดก่อนว่าจะทำอะไรดี